ถ้าผู้สวด จิตใจเฮามันมั่นคงแน่วแน่ มันก็มีอานุภาพ ก็จังว่าให้เฮาตั้งสัจจะอธิษฐาน ผู้สวดนี่ก็ต้องตั้งสัจจะอธิษฐาน สัจจะนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลย ถ้าเฮามีสัจจะแล้วก็สวดไปมันสิมีฤทธิ์มีเดช การตั้งสัจจะคือจังใด อธิษฐานในจิตในใจว่าสาธุเด้อผู้ข้าสิสวด พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ บูชาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ มื้อนี้คืนนี้ให้สวดให้ได้108จบน้ำหมู่เพิ่น ด้วยเดช แห่งสัจจะวาจาแห่งข้าพระเจ้านี้ ของบ่ดีบ่งามอันมีอยู่ในตนในโตของผู้ข้าให้สำลอกออก ให้เป็นอยู่บ่ได้ อันใดบ่แม่นคุณพระรัตนตรัย ขอให้สำลอกออก นี่คือสิ่งที่เฮาตั้งสัจจะอธิษฐาน เมื่อเฮาตั้งสัจจะอธิษฐานแล้วบัดนี้ตั้งใจสวดมนต์ปุ๊บ มันก็แสดงขึ้นมาโลดมันก็สิหากสิทนสร้างหัวมันให้มันหากโลด แต่ว่าจะไปหากใส่หลังกันเท่าละหาแนวมาใส่น้ำ หาถุงพลาสติกหาถัง คุเหลืองเฮาน่ะเตรียมไว้อยู่ทางพุ่นมี เอามาตั้งไว้ ให้มันหากใส่คุสร้างหัวมันน่ะของบ่ดีบ่งามให้มันสำลอกออกนี่แหละธรรมะ มีกิริยาคือการสำลอก เมื่อเฮาสวด พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสิ่งใดที่นอกเหนือไปจากนี้ มันก็สำลอกออกทนอยู่บ่ได้นี่แหละคันใจเฮาแน่วถ้าได้แห่ง มีฤทธิ์มีเดชมีปาฏิหาริย์หลายคันใจเฮาเป็นสมาธิ เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ การปฏิบัติภาวนา ผู้ลางคนมาเอาสวดที่หยังก็รอก็เรียกคือบ่ภาวนาว่าซั่นบ่เข้าใจ คำว่าภาวนาเนี่ยมันก็มีทั้งบริกรรมภาวนา นิมิตภาวนา มันก็มีหลายๆอย่าง การภาวนาน่ะ บริกรรมภาวนาก็ได้จังเฮาเฮ็ดอยู่นี่แหละที่พาเฮ็ดนี่เอิ้นว่าบริกรรม อิติปิโสภควานี่แหละคำบริกรรมล่ะนี่ เฮาเอาใจของเฮา สวดไปนำบ่แม่นสวดแต่ปากก็คือ ปากสวดอิติปิโส ใจไปทางอื่นอันนั้น ก็บ่เป็นการภาวนาละมันก็เป็นการปล่อย จิตปล่อยใจเฮา ให้ฟุ้งซ่านส่งไปอื่นเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเฮาสวด เฮาก็เอาความรู้สึกของเฮาสวดนำ เอาจิตเอาใจของเฮาเป็นผู้สวดนำบ่แม่นสวดแต่ปากอันนี้เอิ้นว่าการปฏิบัตินี่แหละปฏิบัติธรรม นี่แหละเอิ้นว่าการปฏิบัติธรรม เฮาสิไปคิดแต่ว่านั่งหลับตานิ่งๆเบิ่งลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้นบ่แม่นคือมันมีทุกอย่างการปฏิบัติเฮ็ดได้ทุกอย่างนั่นล่ะเพิ่นมาให้มีสติ สติคือในการเดิน ยืน นั่ง นอน กิน ดื่ม ทำ พูด คิด กระดิก พลิกแพลง อ้าปาก คากถุย ให้มีสติอยู่ตลอดเวลาทุกอิริยาบถ ทุกอิริยาบถ นี่แหละเอิ้นว่าภาวนา การที่เฮาสิสวดมนต์ก็คือกัน ให้เฮามีสติสัมปชัญญะ รู้ ระลึกรู้ในสิ่งที่เฮากำลังสิว่าไป มันหลงมันก็หลงปุ๊บ บัดเดียวมันก็ฮู้จัก ผู้ลางคนหลงบ่ฮู้เด้ บ่ฮู้จักว่าเจ้าของสวดหลงไป เต้นขวมไปเป็นวรรคก็มี เนี่ย ก็ยังบ่ทันฮู้โตอยู่ นั่นแหละเอิ้นว่าสติสัมปชัญญะมันขาด เนี่ย เอิ้นว่าภาวนาบ่ได้ผล เอิ้นว่าสติเฮามันยังอ่อน ก็ตั้งดูๆ ตั้งใหม่ พยายามตั้งสติของเฮาอยู่หั่น นี่แหละเอิ้นว่าภาวนา เนี่ย คำว่าภาวนา ศีล สมาธิ ปัญญา ทาน ศีล ภาวนา สิกขาบทของฆราวาส เฮาก็ได้เฮ็ดมาหมดแล้ว มื้อนี้หมดมื้อหมดเว็น ทานเฮาก็เฮ็ดอยู่หมดมื้อ ศีลเฮาก็กำลังสิสมาทานอยู่นี่ การทำสมาธิภาวนาก็กำลังภาวนา ให้พากันตั้งอกตั้งใจเอา มื้อนี้เป็นวันพระแรก ก็สิขลุกขลักอยู่แน่ เพราะมันห่างมาโดนเด้ ห่างมาตั้งแต่วันวิสาขะพุ้น ห่างมาหลายเดือน แต่วิสาขบูชาพุ้น มันแต่สิมาเริ่มอีกนี่ ปกติแล้วมัน เฮาเฮ็ดทุกศีลทุกศีล เฮาเข้าใจ สิ่งของของเฮาต่างๆ เฮาก็เตรียมการไว้อยู่แล้ว เฮาเตรียมการไว้ มันก็เลยบ่ยาก สำหรับมื้อนี้ผู้ใดเป็นตาฮากตาทนก็มาตักเอาน้ำมนต์อยู่ในโอ่งทางหน้าหั่นล่ะ ตักเอาน้ำมนต์ อันมันเป็นตาบ่เป็นตาอยู่ คันได้ยินเสียงสวดมนต์แล้วมันเป็นตาฮากตาทนก็ตักเอาน้ำมนต์ไปกิน อธิษฐานจิตอันใดบ่แม่นคุณพระรัตนตรัย ให้สำรอกออก ให้ฮากออก จั่งว่าธรรมะน่ะเป็นจั่งซี้ล่ะ ธรรมะของพระพุทธเจ้ามีกิริยาคือการสำรอก ส่วนผู้ประพฤติปฏิบัติบัดนี้ คันซุมบ่มีสิ่งบ่ดีบ่งามอยู่ภายในกายก็ มันก็สำรอกคือกัน เมื่อปฏิบัติธรรมะแล้วก็สิสำรอกความโลภอันมีอยู่ในจิตใจ ความโกรธอันมีอยู่ในจิตใจ ความลุ่มหลงเพลิดเพลินอันมีอยู่ในจิตใจ มันสิสามารถสำรอกออกได้ นี่ล่ะธรรมะเป็นจั่งซั้นล่ะ คันเฮาบ่มีสิ่งอื่นๆภายนอก มันมีแต่สิ่งภายใน มันก็สำรอกภายในคือกัน อันนี้คือกิริยาของธรรมะ มันสิสำรอกสิ่งหมู่นี้ล่ะออกจากจิตจากใจของเฮา เอา มื้อนี้เว้าส่ำนี้ล่ะเนาะ มันสิเดิกสิดื่น มันสิเดิก